มรดก ของคนไทยกีฬาไทยไทยกีฬาไก่ชน
ทุกคนนะนะ ต้องการอยากจะทำเป็นธุรกิจและเป็นรายได้เสริมมาทุกคน
ครับผม
อ่านั่นแหละคือจุดประสงค์ของทุกคน
จุดประสงค์
ไอ้เรียกว่าแต่ก็ มีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ว่าหาไก่ไก่เก่ง มาเลี้ยงตีโดยเฉพาะ แต่กลุ่มเนี้ย จะเป็นกลุ่มพวกมีฐานะมีในทุนเป็นคนร่ำรวยมีฐานะไม่ไม่เดือดร้อน อ่าแต่ว่ากลุ่มระดับล่างและระดับระดับปานกลางเนี่ย พวกระดับเนี่ยได้ราคาเป็นขาย อ่าขายให้คนเอาไปตีกัน นะเพราะฉะนั้นแบบว่าวงการไก่ชนมันถึงครบวงจรไงเกษตรกรทำมีสายพันธุ์ดีๆพัฒนาปุ๊บไปให้คนระดับกลางระดับกลางพอตีพอแข็งหน่อยปุ๊บเอาไประดับใหญ่
ครับผม
มันเป็นชั้นๆไป
ก็มันจะเป็นวงจรด้วยใช่ไหมครับพอปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่
ไปขยายพัฒนาสายพันธุ์ก็เอานำลูกๆมาขายให้กับชาวเกษตรกรกลับไปเลี้ยงได้อีกแต่ว่าในราคาที่พอเหมาะพอสม
ใช่ ใช่ ในราคาที่ว่าจับต้องได้
จับต้องได้
เออเพราะว่าอย่างเกษตรกรเนี่ย จะไปหาซื้อพ่อไก่ตัวเป็นล้านๆเอามาผสมมันก็
อืม
ไม่ใช่ที่มันก็ไปไม่ถึงอะนอกจากว่าเอาลูกเอาสายเลือดของมันเอาไปพัฒนา
ก็คือหัวใจหลักคือการพัฒนาด้วย
หัวใจหลักคือการพัฒนา
การพัฒนาการเข้าถึงมันจริงๆนะถึงตามตัวชิปตัวเก่งถ่ายทอดถ่ายทอดถ่ายถ่ายถ่ายออกมา
ใช่ อืม ใช่ โอ้มันมันไก่บางตัวมันต้องใช้เวลาตามนาน เออเพราะว่า มันทุกตัวเนี่ย ไอ้ที่จะตีกันเป็นล้านๆเนี่ยนี่มันตีเป็นล้านมันอยู่คนมีเงินน่ะ เออถ้าเกิดแบบว่า คนไม่สนิทหรืออะไรไปขอซื้อเขามันก็ไม่ได้ อยู่กับระดับสสอยู่กับระดับรัฐมนตรีอย่างเงี้ยไก่บางตัว แล้วทีนี้ไอ้ไอ้ที่เราซื้อเนี่ยเราต้องการซื้อกับแบบว่าที่ว่าคนไม่ได้ทำไก่ขาย อืมเพราะว่าถ้าเราไปซื้อกับคนที่ทำไก่ขายพอเราซื้อมาปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวลูกเรียกว่าไก่ตัวนี้มาอยู่กับเสี่ยเผือกแต่ว่าลูกหลานมันไปอยู่ตรงโน้น ขายกัน เออมันจะเป็นอย่างเงี้ยวงการ
ต้องขอขอบพระคุณเสี่ยเผือกชมรมอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองราชบุรีมาณที่นี้ด้วยครับ ครับผมจากที่รายการนะครับเคยนำเสนอที่มาที่ไปของนักพัฒนาสายพันธุ์ซึ่งถือเป็นบุคคลที่คนในวงการไก่ชนรู้จักกันเป็นอย่างดีเสี่ยเผือกชมรมอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองราชบุรีวันนี้มีเรื่องราวของทิศทางวงการไก่ชนพร้อมเผยเคล็ดลับชีวิตมานำเสนอในช่วงคุณให้ไก่ไก่ให้คุณ
ที่ผ่านมานะ วงการไก่ชนเนี่ย มันก้าวกระโดดอะก้าวกระโดดดีกว่า หลังจากไอ้เนี่ย เจออุปสรรคใหญ่ก็คือสมัยก่อนนะโอ้โหกำลังไปได้สวยเลยเจออุปสรรคไข้หวัดนก
ครับ ตัวอย่างยุคนั้น
ไข้หวัดนกเปี้ยง แต่เราคิดอยู่ในใจนะไม่มีอะไรหยุดยั้งวงการไก่ชนได้ อ่าแล้วพอไข้หวัดนกจางไปปุ๊บโอ้โหทีนี้ไก่ตัวละเป็นล้านเออ เวลานี้สูงสุดตัวสามล้านห้า ไก่ชนไทยอ่าแล้วมีการซื้อขายกันจริงๆไม่ใช่ราคาโปรโมท อ่าสามล้านสามล้านห้าเนี่ย อ่ามันแบบก้าวกระโดดอ่ะ
ก้าวกระโดด กลุ่มผู้บริโภคของไก่ชนเนี่ยครับ เป็นยังไงบ้างครับในปัจจุบัน
มันก็ มีแต่คนเข้ามา มีแต่คนมันมีมนต์เสน่ห์ว่าไก่ชนมันมีมนต์เสน่ห์มีแต่คนเข้ามาในวงการไก่ชน นับวันยิ่งจะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ทำธุรกิจอะไรก็ เกี่ยวกับสัตว์เนี่ย สู้ไก่ชนไม่ได้รับรอง เอาตั้งแต่นกโคอะไรต่ออะไรไม่รู้ล่ะมาจบที่ไก่ชนทั้งนั้นแหละ อะไรก็สู้ไก่ชนไม่ได้แต่ว่าไก่ชนคนที่จะมาทำธุรกิจไก่ชนเนี่ย จะต้องไม่ใช่นักธุรกิจ เพราะว่านักธุรกิจเนี่ย เขาจะไม่มีใจรักไก่ชนเพียงแต่ว่า เห็นวงการธุรกิจ เห็นวงการไก่ชนเจริญก้าวหน้าก็เออ
เฟื่องฟู
อยากจะมาทำดู
อยากจะหารายได้จากวงการนี้อะไรเงี้ย
พวกนี้ ใช่แล้วพวกนี้อันตรายที่สุด บางทีใช้เทคนิคเล่ห์เหลี่ยมในวงการไก่ชนเนี่ยอันนี้เราอันนี้เราต่อต้านมาก ใช้เทคนิคเทคนิคก็คือว่าเช่นว่า อย่างซื้อแค่เนี้ย มาโกหกว่าซื้อแค่นี้
ปั่นราคา
เออมันเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกปั่นแต่ผมเรียกโกหกแหละ
อืม
เออแล้วเรื่องเนี้ย การซื้อขายไก่ชนกันแต่ละตัวเนี่ยมันต้องมีฝ่ายทั้งคนซื้อและคนขาย เรียกว่าถ้าสมมติว่า ดูว่ายังไงก็ปิดไม่มิดดูว่าแค่เริ่มต้นเนี่ย คุณยังโกหกละ แล้วลูกไก่ที่คุณทำเนี่ย คนจะมั่นใจขนาดไหนว่าได้ของแท้ว่าซื้อไปได้ของแท้ แล้วอย่างนักธุรกิจเนี่ยพอเอ้าทำไก่ชนไม่สำเร็จก็ไปทำอย่างอื่นแทนแต่ว่าทิ้งความบอบช้ำให้ชาวไก่ชน มือใหม่ๆบางทีไปเจอแบบเนี้ยเออเจอแบบลูกบุญธรรมเจอแบบไม่ใช่ของแท้เนี่ย มันก็ท้อใจอ่ะ อ่ายิ่งเข้ามายิ่งคนในวงการไก่ชนยิ่งเข้ามาเยอะทำให้วงการไก่ชนมันสนุกแล้วก็เงินทองโอ้โหหมุนเวียนเยอะมาก ทำเป็นธุรกิจได้เลยอ่ะ
หลักๆประเด็นสำคัญก็คือ คุณต้องรักไก่ชน
ต้องมีใจต้องมีใจรักไก่ชนไม่ใช่ทำแค่ธุรกิจ
ต้องมีใจ
ไม่ใช่ทำแค่เพียงมีรายได้
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ผมชอบเสี่ยเผือกอยู่คำนึงว่าใครที่ได้เอาหัวมุดเข้าไปใน
ใช่
เข้าไปในสุ่มไก่แล้วเนี่ย
อ่าเรื่องจริงเอ
<laughs> ยากที่มันจะ
อยากที่ว่าจะเลิกเราไม่เราไม่เห็นคนเลิกนะมีเหมือนกันนะคนเลิกไปปุ๊บคนเลิกไปได้สักปีสองปีอ้าวมันก็กลับมาอีกอ่ะ
ครับผม
ไอ้แบบเหมือนก็มันมีมนต์เสน่ห์อ่ะ อืมแต่สำหรับเราเนี่ยเราไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนเราจะอยู่ตรงไหนอ่ะ เรามีไก่ชนของเราตลอด
ครับ
ไม่มีที่เลี้ยงแล้วก็ซื้อไปฝากเขาเลี้ยง
ครับ
เอ่อไก่ชนเนี่ยนะทำดีกับมันเถอะไก่ชนเป็นของกายสิทธิ์นะ เราเชื่อเลยว่าไก่ชนเป็นของกายสิทธิ์ ทำดีได้ดี เออหลายคนนะ บางทีแบบว่าเราเห็นคือว่าเราเห็นน่ะ รู้ว่าเนี่ยดูว่า ซื้อทำไก่โดยที่ว่า โกหกหลอกลวงเขาอ่ะเห็นเห็นน่ะเฮ้ยแล้วอยู่ๆตายไปเฉยๆอ่ะ สองสามคนแล้วเราเห็นสองสามคนแล้วเพราะฉะนั้นนะเราขอเตือนว่าไก่ชนเนี่ยเป็นของกายสิทธิ์ เอ่อ ไก่ของเราเนี่ยบางทีเราไปตีแพ้มาเนี่ยเสียเงินเสียทองปุ๊บเนี่ย แทบจะตายเรายังป้อนข้าวให้มันให้มันไม่ตายอ่ะ เอ่อรักษามันเอ่อให้มันมีชีวิตอยู่ แล้วก็พอหายมาปุ๊บเราก็ให้เขาไปทำพ่อไก่ นั่นแหละทุกวันนี้เราบอกตรงนะทุกวันนี้ที่เรามีทุกวันเนี่ยเราไม่เคยทำงานแล้วเราได้มาจากไก่ชนล้วนๆเอ่อทุกวันนี้ เวลานี้พวกเอ่อ ลูกค้าเนี่ยลูกค้าที่ว่าซื้อไปตีเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วจากเราเนี่ย ส่วนมากเพราะว่าเวลาเนี้ย ไอ้จุดของเราเนี่ย มันเลยจุดที่จะขายที่ว่าจะขายให้กับคนเอาไปเลี้ยงตีเพราะว่าคนเลี้ยงตีเนี่ยส่วนมากเขาซื้อไก่หนุ่มไป อันนี้แบบว่าพอเรามีพ่อพันธุ์มาตัวใหม่ๆมาเข้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย พวกลูกค้าที่ว่าเขาเอาไปเพาะขายเอาไปทำขายอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาแต่ว่าพวกนี้อาจจะยังไม่เปิดตัวอาจจะอยู่ระดับแค่หมู่บ้านแค่แบบว่าทำทำเล็กๆเยอะก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ย
ก็คือว่า
เออ
ของที่เสี่ยเผือกทำก็คือเป็นการสร้างมูลค่าให้กับ ช่วงวัยชีวิตของไก่ชนทั้งหมด
ใช่ใช่
ทุกอย่างเป็นมูลค่ามูลค่าแถมเป็นรุ่นต่อรุ่นอีก
แล้วแบบว่าอย่าง พวกที่ว่ามาเอาไปทำเนี่ยเพราะว่าเขารู้ดี ว่าพันธุกรรมของเราเนี่ยต่อยอดกันมาสิบกว่าชั้นพวกนี้จะเหมือนกับเรียงละเรียนรัดอ่ะเออเพราะว่าเนี่ยอย่างอย่างเราใช้เวลามาสิบกว่าปีเนี่ย
อ๋อเรียนเรียนรัดจากที่นี่ไปเลย
เออ อย่างเราใช้เวลามาสิบสิบกว่าปีเนี่ยเพื่อจะได้ตัวเมียแม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนี่ย
ครับผม
สายเลือดอยู่ในตัวเมียแม่พันธุ์เนี่ยสิบสามชั้นแล้วสิบสามสิบสี่ชั้นแล้ว แค่ว่าเออเขามาซื้อตัวเมียไปห้าหกพันเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปทำได้เลยเป็นธุรกิจเขาได้เลย
<laughs> นี้มันเหมือนกับแบบมาซื้อแฟรนไชส์เราด้วยนะ
เออ
ก็เหมือนคล้ายๆกันนะ
ใช่ อันนี้ก็ แกว่าเออมันก็ไม่เชิงเป็นแฟรนไชส์
แต่เราไม่ไม่ได้ไปกำหนดของเขาอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นกำหนดของเขาเออคือว่าเออมันบางทีมันอยู่ที่พ่อพันธุ์ เออแล้วหรือว่าบางทีก็เขาก็เออมาขอแบ่งทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ให้เราหาพ่อพันธุ์ให้ทุกวันนี้ก็ยังมีคนให้หาพ่อพันธุ์อยู่แต่มันหาไม่ได้แล้ว เออเราไปซื้อไก่ใครก็เป็นล้านหมดแล้วตอนเนี้ย เออ
แล้วถ้าเกิดอ่าใครที่สนใจจะมาหาเสี่ยเผือกเนี่ยครับมาไงกันบ้างครับที่นี่ตั้งอยู่ตรงที่ไหน
อ๋อไอ้ที่สำหรับที่ทำลูกไก่เลี้ยงที่ทำลูกไก่ก็คืออยู่อีกที่หนึ่ง
ครับผม
เอ่ออยู่ในซอยโรงเรียนบางตาลวิทยา อยู่ช่วงทางเข้าบ้านโป่ง
ครับ
เอ่อสำหรับไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก็บางทีก็อาจจะไม่ค่อยมีลูกไม่ค่อยได้รับลูกค้าเลยเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนเป็นที่พักผ่อนภายในของเราและอย่างพวกไก่หนุ่มๆเนี่ยเราก็คือว่าไม่ได้ขายคือว่าไม่ได้ขายเลยเรามีลูกค้าอยู่ออเดอร์มีมีรอรองรับอยู่แล้วอะพอเรามีตัวดีปุ๊บเนี่ยเราสามารถส่งได้เลย
ต้องขอขอบพระคุณนะครับเสี่ยเผือกชมรมอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองราชบุรีที่เปิดโอกาสให้ทางทีมงานได้นำเสนอเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตที่เป็นประโยชน์มานำเสนอเผยแพร่ผ่านรายการรอยลายไก่ชนซึ่งทางทีมงานนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมไม่มากหรือน้อยจนเกินไปครับอย่างไรแล้วนะครับคอยติดตามสาระบันเทิงดีๆแบบนี้ได้นะครับมีเสมอ
มรดก ของคนไทยกีฬาไทยไทยกีฬาไก่ชน